คุณรู้หรือเปล่าคะว่ากระเจี๊ยบเขียวนะคะ มีประโยชน์มากมายเลย มาดู 7 ประโยชน์ที่จะบอกเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ กระเจี๊ยบเขียวเขาลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ก็เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ หรือผู้ป่วยที่ควบคุมน้ำตาลเลยข้อ 2 เลยนะคะ ก็ลดอาการท้องผูกด้วยค่ะทำให้ถ่ายคล่องนะคะ เพราะว่ามันจะมีเมือกเมือกๆเนาะเวลากินนะทำให้อุจจาระมันนิ่มนะคะ แล้วแถมยังมีเส้นใยนะคะ กากใยไฟเบอร์สูงด้วย 3 นะคะ ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ไขมันในเลือดสูงนี่อย่าลืมไปหากระเจี๊ยบเขียวมารับประทานกันนะคะ ข้อ 4 นะคะ ช่วยลดความเสี่ยงนะคะ ในการเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะ หรือว่าเยื่อบุกระเพาะอาหารหรือว่าโรคลำไส้อักเสบได้ค่ะ ข้อ 5 นะคะ ใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบอยู่แล้วนะคะไอ้เจ้าเมือกเมือกของแบบกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เวลาที่เรากินจะมีเมือกเมือกนะ มันจะไปช่วยเคลือบกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการทุเลาของโรคได้ด้วยค่ะ ข้อ 6 นะคะ ฝักกระเจี๊ยบนะคะ สามารถแบบไปต้มนะคะ ใส่เกลืออ่อนๆอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะกินแก้กรดไหลย้อนได้ด้วยค่ะ ข้อ 7 นะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ยังมีโฟเลตสูงด้วยค่ะ ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปหามาทาน